พี่เวียนเนาะเป็นชาวภูไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ
มะพุทธาค่ะแต่ว่าบ้านผู้ไทยเขาฮ้องมะกะทัน
ขาละผมขอก็ได้ค่ะ
โอเค ครับ
เนาะเอาไปป่นงี้เนาะ เมนูพื้นบ้านเลยนะ ไปตลาดมาหลายที่
ฟินๆเลยวันนี้ครับ ป่นปู
ลาบเทา
ลาบเทา
ลาบเทาลาบเทา
เมนูท้องถิ่น
นี่ลาบปลาค่ะลาบปลาตอง
ครับยามแลงแล้วก็มากันที่ตลาดเรณูนครนะครับโอ้ครับ
เจ้า เป็นตลาดเย็นนะคะ
ครับ
ตำบลเรณูนคร นครพนมนะเจ้าไปที่เป็นตลาด
ครับ
ขายยามเย็นใหญ่มากและของคึกคักมากนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมง
โอ้ก็น่าจะสี่โมงเย็นแล้วมั้งครับ
สี่โมง ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาซื้อของ
โอ้ก๋วยจั๊บ
ต้มเส้นนี่ไม่ใช่นี้เนาะต้มเส้นคือตัวนี้เนาะ
อันนี้เป็นวุ้นเส้น
ต้มเส้นอ๋อวุ้นเส้น
ต้มวุ้นเส้นก็จะใส่ผักไปด้วย
อ๋อต้มเส้นน่ากินใส่ไก่
อืมครับ
เจ้าก็จะเป็นแบบนี้
อะไรด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้ก๋วยจั๊บไอ้แซ่บครับผม
อืม
ๆอ่าดูขาขาดูอ่ะเนาะ
สวัสดีครับ โอ้ ห้อยขาแบบนี้เลย ห้อยขาเลยครับผมห้อยขาเลยครับ ครับ
ต้มเนื้อแห้งก็มีมีก้อยมีลาบขม
ครับ เนื้อก้อย ปาเดินดูต่อครับ
โอ้มาลุมมาลุม มารุม
เอาเลยจ้า
อ่อนๆเลยนะเจ้า
อ่อนๆเลย
ปลาน้อย
ปลาน้อยเนาะ
หายไปหมกสิ
โอ้คึกคักนะเนี่ยครับ
แม่นของกินเยอะเนาะ
ค่ะ
ของกินหลายเต้แน่มีปลา มี กบปิ้ง มีปลาหมอปิ้งเนาะปลาช่อนปิ้งปลาดุกไก่ปิ้งตับไก่โอ
ปิ้งแบบน่ากินเลยร้อนๆเลย
เออมันปิ้งก็มีนะจ๊ะ
ครับ
ขายขายจ้า
ค่ะขายค่ะ
อามอนไข่บอกค้าคนสวย
ไม่ขายยังกินก็หมดเลย
โอ้บะ
ครับ
ค่ะ
ปลาหมอ
โอ้ปลาหมอใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับตัวใหญ่นะเนี่ย ตลาดคึกคักนะเนี่ย ไก่ย่างปลาดุกย่างครับ
สปะของปิ้ง โอ้ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไส้อั่วครับ
หอมเลย วุ้นเส้นสิบห้าบาทหมูพวง
ครับ หมูพวงเนื้อพวงเนาะ
หมูพวง หมูพวง ของกินสุกก็มีนะจ๊ะ แซ่บหมูเนาะ หมูน้ำตก
ต้มแซ่บหมู
มากระทันแซ่บมากระทันอร่อยนะคะชิมได้ค่ะ
มากระดัน บะตัน
แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ
มากระดันเนาะ
มากระทัน
เอ้ามากระทัน
มากระทัน
มะพุทธาค่ะแต่ว่าบ้านผู้ไทยเขาฮ้องมะกะทัน
โอ้เรณูนคร
เออซิมได้ค่ะค่ะแม้นมีแซ่บไม่ต้องซื้อเลยค่ะ
เมืองภูไทยของเฮาบัตตัน ที่เหนือห้องบัตตัน
ค่ะ
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณเจ้ายังมีอยู่ในรถอยู่เจ้า โอ้
ข้าวจี
ข้าวจี่เนาะ สวยเลย หวนแต่เนาะเมทิพย์เนาะ
โอ้ คึกคักนะเนี่ย
<coughs> กินนู่นเยอะขนาด
ตลาดเรณูนครนี่คึกคักครับ ครับ
ดูยาวไปปูน โอ้โห
โอ้ปลาลาดพริกเหรอ
ปลาราดพริก ลาบไก่ซั่วไก่
ไก่ซั่วไก่
เขาลุมอะไรกันเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ข้าวอร่อยกับข้าวอร่อย
<laughs> เพราะเขาลุมอะไรกันเนี่ย
ลุมอะไรกันจ๊ะ
โอ้
ลุมอะไรกันแกง
น่าจะอร่อย
แกงหลอกร้านนี้น่าจะแซ่บนะคนลุมเนี่ย
<laughs> ครับ น่าจะแซ่บนะ
โอ้เมนูท้องถิ่น
อันนั้นเพิ่นอันอันก้อยเผือกค่ะ
ซอยหมูไปต่ออีกซอยนึงก็เข้าไปโซนของสด
ครับ
โนนเรนูจะเป็น ชาวภูไทยนะพี่เวีย
อ๋อ
ภูไทยคนภูไทยอาหารภูไทย
ครับ
ดู
โอเคที่นี่เป็นของกินนะครับ
อันนี้ ยำอะไรคะพี่
น้ำสลัดจ้า
ยำสลัดนี่ไงที่เราไปกินที่
ยำสลัด
Laos น่ะคล้ายๆกันนะเอา หอม ยำสลัด
เครื่องในไก่
โอ้น่ากิน
ข้าวคลุกกะปิ
จะขายเจ้าบาท
หมูปิ้งหอมหอมโอ้ หมูปิ้งหมูปิ้ง
ปิ้ง
จ้า
โด ไปเดี๋ยววนไปข้างในแล้วเนาะ
สามผลงานเพลง นะครับ ก็ โอ้ขอถูกขอไปสำหรับทำให้
นี่มีอะไร
ขออยากยินเสียงนักร้องเนี่ยนะครับเด้อนักร้องที่ตั้งตาเพียง
หมอนึ่ง
เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนำแน่ก็ขอกราบประทานอภัยเสียงนักร้องที่ต้อง
อันนี้ไข่รวมนะครับ
นะครับ ผลงานเพลงบุญพลานะครับบุญลายสายยาสายมาพบ
ลาบเผาลาบเผา
ครับ ทำให้พี่น้องชาวเรนูอีก
อ๋อดูนะ
ทีหนึ่งครับผม
ลาบเทาเหรอ
ขอบคุณครับผม
เคยเห็นไหม
นี่ของแปลกลาบ
ครับ
ลาบเทา
เทากับแกงกบ
ลงครับผม
แกงกบ
แกงกบ
เอ่อ
อาหารภูไทยก่อน
อาหารคนไทยอาหารอีสาน
จ้า ภูไทยเนาะจ้า
อ๋ออาหารอีสาน
อาหารภูไทยอีสาน
ชาวภูไทยนี่เหนียวลาบเทาไปกิน
ครับ
แกงกบเพราะอร่อยได้
จ้านี่กินมาแล้ววันนี้เขาทำให้กิน
ครับ อันนี้ถือว่าแปลกแหละ
มาเที่ยวบ้านเพื่อนหมูทำให้กินแล้ว
<laughs>
โอ้นี่นี่อะไรคะ อันนั้นป่นปูจ้ะ ปูเอามาป่นแบบนี้ น่าจะแซ่บนะเนี่ย อร่อยนะ แซ่บจริงๆมันๆอร่อยไหมทิพย์
ครับ
สิบบาทคือกัน
โอ้แซ่บ
อ่าเลาะมาอีกซอยหนึ่งครับ
จะเป็นผักสด ผักสดเนาะ ผักท้องถิ่น โอ้โตเกียวก็มี
สดผักสด
โอ้อันนี้เขาลุมอะไรกัน
มะม่วงน้ำดอกไม้
จะด้วยซุปเบอร์มังม่วง เนื้อดิบ
โอ้ข้างนอกนี่โซนของกินเยอะนะครับ
ปูด้วยนะ ปูนา นี่ไงเอาไปป่นปูที่เราซื้อนี่เนาะ
อ๋อ
เอาไปป่นงี้เนาะ มีหอยแกะเรียบร้อย
ครับ
อันนี้จะบาทจ้ะ
หอยอะไรเขียดเหรอ อ๋อแมงดา
อันแดงได้สี
แมงดานะครับ
ก็ เอาอันแดงสั่น เก้าบาทบอกความนี้ได้เขียนไป
อ๋อตอนนี้จะเป็นของกินสุกอันนี้น่าจะเป็นกาดเช้าเนาะ กินสุก
ข้างนอกนี่คือคักเนาะเมื่อกี้นี่
โอ้แมงดานี่ไงคุยกับคุณแม่
แมงดาก็คือทำน้ำพริกเนาะ
แมนแจ่วทำแจ่ว นี่เป็นของกินสุกของสด
เขียงหมู
ข้างนอกนี้มีของกินเยอะเป็นอาหารภูไทยนะพี่เบียร์
ใช่ ทะลุมาข้างหลังตลาด
ลูหลังตลาดเนาะโซนนี้จะเป็นผัก
ครับ
ต่างๆนะคะมีปูอยู่แล้วที่เห็นแต่โซนนู้นอะของกิน ปูไทยเยอะของกินท้องถิ่นเยอะ
โอ้อันนี้แมงตับเต่าเหรอ
กับเจ้า
แมงตับเต่า โซนปลาหลายชนิดเลย
ดุปลาช่อนโอโล
นี่โศกตู่ไล่แต่เนาะ
โอโลยาป่ายาปลาช่อน
โอ้ หลุดละปลาช่อนหลุดตัวหนึ่ง
เสื้อเสื้อเสื้อ
<laughs>
ใช่
หอย
สดแล้วเนาะ
ปลาแก้วหนุ่มปลาแก้ว
ดอกไม้จ้า
ครับ
สิบบาทจ้า
อ่ะประมาณนี้เนาะ
โอเคประมาณนี้
ครับ
ตำบลเรณูนครก็จะเป็น โซนที่แบบ เล็กๆนะคะเป็นอยู่กันแบบนี้เนาะแล้วก็แบบโบราณอยู่เลยนะพี่พี่เวียนเนาะเป็นชาวภูไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีอาหารท้องถิ่นเยอะแยะเลยแล้วก็ได้มาสองอย่างตำเทากับ น้ำแจ่วปู อร่อย
ป่นปูเหรอป่นปูเหรอ
ปนปนปน
อ่า
แซ่บมันๆอ่ะ
เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วใช่ไหม
รสชาติจะมันๆนัวๆเหมือนปูอ่อง
อืม
แต่มีความเผ็ด กลับกันเถอะ
บรรยากาศยามแลงบ้านแม่โขงออนทัวร์ นี่ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เต้เต้เอาถ่านมาอีกถุงหนึ่งเด้อเต้เด้อ
โอ้โห ปิกนิกยามค่ำบ้านแม่โขงออนทัวร์เนาะ
แคมปิ้งรอบกองไฟยามเย็นอากาศหนาวๆค่ะ
ครับอืมได้บริการมากครับ
นี่จัด จัดเมนูพื้นบ้านเลยนะไปตลาดมาหลายที่
ใช่
แต่ละที่ก็มีเสน่ห์ต่างกันไปนะคะเรามาจบที่มาชิมอาหารท้องถิ่นแล้วก็เดี๋ยวแม่โขงก็จะมกปลาให้ชิม
ครับ ได้เลยครับโอ้โห
จัดไป
บรรยากาศดีไม่ออกเลยเนาะครับ
โอ้น่าจะทำที่แคมปิ้งนะแม่โขงนะ
โอ้ทำเป็นลานกลางเต็นท์ได้สบายเลยนะเนี่ย
อืม
เอาไว้ให้ทีมงานมานอนเล่นใช่ไหมครับ
ครับ โอ้โหนะครับ
ครับ
อ่ะก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับได้มา ที่แดนอีสานนะครับโอ้โหอบอุ่นมากๆครับ ว้าวปลาย่างสูตรคุณแม่นะครับอือหือใส่แล้วมั้งครับแม่ครับ
ใส่ตะไคร้ต้นหอม
ครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดด้วยเนาะ
จ้าสูตร
โอ้หอมแล้วมีปูด้วยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มีปูนาย่างด้วยครับ
มีปูนาย่าง
นี่กินแบบนี้เลยกันแม่
ครับ
โอ้กินตรงตรงไข่มันเหรอคะ
ปูกินอกมันนี่
อกมันอก
อกมัน
อ๋อครับ
กับไอ้ไข่มันข้างในเออ
ครับ อือหือครับคุณแม่
ตัวใหญ่ๆ
อ่ะหอมๆไหมเนาะ
จ้า
โอ้โหฟินๆเลยวันนี้ครับ
ข้าวโพดอะสาลีอะ
จีมักซารีเลยนี่ภาษาลาวภาษา
สลี
จีมักซาลีอ่าฝั่งอีสานจีมักซาลีเนาะ
บ้านนะ
ครับโอ้มีไอตัวจิ๋วด้วยระวังนะตัวจิ๋ว
เอาปิ้งดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิ้งปิ้งหมาน้อยได้ไหมนะ <laughs> อ่ะก็ปิ้งข้าวโพดกันนะครับเนี่ยโห ได้บรรยากาศสดๆนะครับ
อืม
มาแล้วปลาเผาแล้วก็ปู ย่างเนาะปูจีจีปู
พี่ก็หาเห็นเขาขายกันเยอะเลยนะปูนี่
<laughs> ครับ ใช่นี่มีผัดผักซื้อตามที่ตลาดท้องถิ่นนะครับนี่โอ้โห
สามสิบบาทถุงเบอเริ่มเทิม
ครับก็มากินน้ำกันเด้อที่บ้านแม่โขงออนทัวร์นะครับต้อนรับดีมากๆเลยอบอุ่นมากๆวันนี้ครับนะ
มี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 ของดี
อะไรอีกครับ
เขาเรียกอะไรนะปู
ปูป่นเหรอป่นปู
แจ่วปูป่น
อ่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ตลาดนะครับเราก็ไปตลาดหลายที่เลย
แล้วก็ลาบบอน
ครับ <laughs>
ซาวบาทซาวบาท
ครับ ป่นปู
เดี๋ยวถ้วยมาเพิ่ม อือหือ
มาแล้วครับเมนูของเรายามค่ำคืนนะครับ
นี่แกงยอดมะพร้าวอ่อนนะนี่
ครับ
ที่นี่เรียกอะไรนะมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
แกงยอดมะพร้าวอันนี้เรียกอะไร
ครับ
ลาบเทา
ลาบเทา
ลาบเทาลาบเทา
เมนูท้องถิ่นเลยนะจ๊ะ
คนเทาๆกินเทาอร่อยสุด
เฮาถือไหม
<laughs> ครับ
ที่เหนือกินด้วยกันไม่ได้เลยนะ
ไม่ถือ เหรอ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวไม่ได้มาหากัน
โอ้ยกินทั้งบ้าน
ครับแล้วก็
นี่แกงอะไรนอ
อ๋อ
อันนี้แกงกุ้ง อ่อมกุ้งอ่อมเขาเรียกว่าอ่อมนี่
แกงกุ้ง
ออมเนาะ
อ่อมนะครับ
เมื่อกี้ถามแม่ค้าเขาเรียกว่าแกงสับปะพิ
แกงสับปะปิ
ใส่ทุกอย่างเลยอาหาร
อ๋อ
แปลก
พื้นบ้าน
มีใส่ทุกอย่างแกงสับปะปิ
โตเนี่ยแม่ละงามปลาขาวกุ้ง
อืม
ครับ
มีปลาขาว มีกุ้ง มีไอ้ บวบ มีบวบ
จ้าอัน
อ๋อ
แล้ว
นี้
แล้วก็
นี่อะไรนี่มันอย่างนี้นี่
ปู
ป่นปู
ป่นปูแซ่บไหลาย
โอ้ป่นแจ่วแจ่วปูอันนี้
แจ่วปูเนาะ
แซ่บปู
แจ่วกระปู
ปลาเผาจ้
ปลาเผ
นี่ก็ปลาเ
า
า
ผา อันนี้ก็ ตัวตัวมันอันนี้
อ๋อนี่
ตัวกระปูนี่ค่ะนี่ตัว
ครับ ว้า
โอ้
ปู
ว
ไข่เหลืองๆนี่
ไข่มันเหลือง
ครับ
แซ่บนะ โอ
อืม
ๆเขา
้
น่าแซ่บมากเลยเนาะ
กิน
ต้องกินแบบนั้น
กินแบบนี้กินกระปู
ครับ นี่คุณแม่จัดให้นะครับ
กินแบบนี้
ว้าแม่จะกินโชว์ละแม่หิวละ
อ่า โอ้โห
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลายเด้
ลาบปลาอีกหน่อยจบ
อแซ่บคักแซ่บคัก
ลาบปลาบ่
อ่าลาบปลาลาบปลาเมื่อกี้ดิบๆนะแล้วก็เอาไปคั่วเนาะครับ
อื ม
นี่ลาบปลาค่ะลาบปลาตองค่ะนี่
ปลาตอง
ลาบปลาตอง
สูตรอีสาน
ลาบปลาตองสูตรอีสาน
อ่ะให้คุณแม่ชิมโชว์เลยนะ
โอ้โหยี่สิบบาทก็อิ่มได้
ใช่
ไป
แซ่บ
แซ่บหลายกินข้าวด้วยกันจ้ากินน้ำกันเด้
กินน้ำกันเด้อครั
อ
บ โอ้ข้าวโพดปิ้ง
หอมๆเลยจ้ะ
ครับ
แก้หนาวคนครึ่งเนาะ
ครับโอ้โห
โอ้
ครับ
อือหือ
<laughs> เป็นไงเอ่ย
หวาน หวานเจี๊ยบเลย
ครับ
อืม
อื
อร่อย
ม
แซ่บ
แต่พักสุดท้ายเดี๋ยวค่ะเกือบ
อ่ะ
อืม
ลาบเตาเนาะแปลกไหม
อ๋อสปาสีแดง
ลาบเตา
แบบนี้แหละ
อืมแบบนี้แหละ
อืม
ข้าวอยู่ทางนี้เด้อ
อื
หอมปลาร้าเตา
ม ครับ
ใส่ถั่วฝักยาวอืมขมๆอ่ะ
ลาบเทา
ครับ
อืม
อร่อยเนาะ
นี่นี่แจ่วปูที่เรา
อันนั้นลูก
ครับ
ซื้อมา
ลาบปลาบ่
ตลาดอะไรนะที่มี
เจียวปูแล้วป่นปู
ป่นป่น น้ำ จะแซ่บๆนัวๆหน่อย
ครับ
อืม
อือหือ
น้ำขนาด
ครับ
ลาบปลาก็แซ่บ
ลาบปลาเนาะคั่วเสร็จเรียบร้อย
ปลาตองนี่ราคาสูงเนาะ เขาขายเป็นปั้นๆน่ะ
ครับ
บางที่ปั้นละร้อยเลยนะ
อืม
มันทำยาก
พอจะขูดเนื้อมา
ก้างมันเยอะ
ครับ
อืม
ว้าว
มากินข้าวด้วยกันเจ้า
กินกันเด้อ
ขอบคุณแม่มากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่แม่โขงออนทัวร์นะครับ
ปิ้งปลา ทำทุกอย่าง มะถั่ว
หมักถั่วหมักถั่ว เขาจะใส่หอยด้วย
อืม
เออที่ไม่หมกแป้งผมน้ำเด้อ
เนี่ยครับ
แซ่บเผ็ด
เขาจะใส่หมกแป้งผม
ครับ
กินปลาร้า
นิดหน่อย
เงี้ยอันนี้หมูจักอยู่เลย
กินบดเจ้าปู
แก้วแก้วกระปู
เจียวกระปูเนาะอ๋อ
แซ่บหลายแซ่บทุกอย่างพี่เบียร์ อืมกินเมนูท้องถิ่นครั้งแรกหลายเมนูเลย อืม อันนี้ไม่คุ้นเคย
มาฝึกเป็นเมนูลาบปลาตองของน้องซาบ้านได้เต็มจานเลยเนาะ
เราซื้อมาคนละถุงสองถุงเนาะ
ครับ
อืม
เรียกเยอะขึ้นมาเยอะมันครับมัน
แม่แซ่บ
บริหารเลย นั่นแหละนั่นแหละ ตัวตอนนี้ผมเลย
แกงนี่แซ่บแม่
ครับ อันนี้คือแกง
อืม
แกงยอด
ยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนเนาะ
มะพร้าว
อืม
ออกมันๆเนาะรสชาติเนาะ
อร่อย อืม
ปลานี่ก็อร่อยนะมันจะหวานมันสดไง มันเป็นปลาเลี้ยงเลี้ยงตามกระชังแม่น้ำโขง
เป็นเป็น
มันจะรสชาติต่างกับปลาที่เลี้ยงตามห้วยตามตามท่อ
อ๋อ
อ่าชิมดูนะมันหวานมากๆแบบ
ครับ
กินแล้วติดใจนะอร่อยกว่าปลาช่อนนะ
ไหน
มีปลาปลานิลนะครับ
เนื้อนะ อืม นี่เจียวแม่เหรอคะ
โอ้กินกับน้ำชามีฟองนี่เข้ากันดีมากเลย
โอ้โห
ครับ
แซ่บหลาย น้ำพริกแม่อร่อยมาก โอ้โห
อันนี้จิ้มจิ้มกับน้ำจิ้มไหนครับอันไหนก็ได้เนาะ
น้ำพริกแม่อร่อย
ได้หมดเลยได้หมดเลย
เอาได้หมดได้หมดอ่าโอเคโอเค
ได้หมดเลยครับ
โอ้ มะเขือเทศเหรอคะที่แม่จีเมื่อกี้
เนี่ย
แซ่บขนาด
มะเขือเทศเอาไปใส่มะกอกนะผสมมะกอก
อืม
แซ่บอ่ะ
ด้วยมะนาวนะ
แซ่บคักเนอะอืม อร่อยเนาะ
ล้ำขนาด
คุณแม่ทำอาหารอร่อยนะเนี่ย
<laughs>
ครับ
คนเหนือว่าล้ำขนาด
ล้ำขนาดว่ะเอาซี่ไป
ล้ำขนาด
ปีหน้า ไปเปิดร้านอาหารเมนูปลาน้ำโขงอยู่เชียงใหม่เลย
จัดไป
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
<laughs> จัดไปเลย
<laughs>